สวัสดีครับผม champmango นะครับจากช่อง Mango นะครับก็มีทั้ง Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ Line นะครับสามารถเอ่อ follow ได้นะครับก็จะเขียนชื่อติดกันเลยก็คือ champmango นะครับวันนี้ผมจะออกแบบโลโก้ร้านข้าวขายร้านข้าวร้านข้าวขาหมูอ่าใช่ทีนี้ข้าวขาหมูเนี่ย มันมีลักษณะของความเป็นสวนก็คือเป็นสวนโดยที่สวนเนี้ยมีชื่อว่าสวนถิ่นไทยงามเนื่องจากว่าเจ้าของร้านข้าวขาหมูเนี่ยเคยได้รับตำแหน่งนางสาวถิ่นไทยงามเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ่อเส้นเรื่องเดิมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่นะครับก็จะเป็นโฉมหน้าของเจ้าของร้านก็คือ ร้านสวนถิ่นไทยงามนะครับก็จะไปออกแบบเป็นสวนสวนสวนถิ่นไทยงามไปเลยออกแบบเป็นโลโก้สวนไปเลยซึ่งในในสวนเนี่ยคอนเซปต์ก็จะประมาณว่า จะเอาสินค้าภายในสวนเนี่ยออกมาจำหน่ายเช่นใช่ก็คือแบบในสวนเนี่ยอาจจะจำหน่ายเรื่องของอาหารเครื่องดื่มแล้วก็มีเรื่องของเกษตรแล้วก็มีต้นไม้อะไรแบบนี้อาจจะมีหลายๆอย่างก็เลยพยายามจะเอามงเจ้าตัวมงกุฎเนี่ยนะครับ มาทำเป็นโลโก้แล้วก็ใส่ชื่อสวนนี้ในงานแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงได้บ้าง ใช้เรื่องของวงกลมนะครับ มาเป็นสัญลักษณ์แทนเป็นลักษณะของไอคอน โดยให้มันคล้ายๆกันเนี่ยนะผมจะ นี่ นี่ นี่หรือผมก็พยายามจะถอดลายเส้นมันออกมาให้มันมีลักษณะคล้ายๆ ให้ให้มีลักษณะที่ดูเรียบง่ายดูแล้วก็ยังมีความคล้ายกับมงกุฎอยู่ อ่ามันก็จะได้ประมาณนี้ครับเราก็ใส่คำว่าสวนถิ่นไทยงามลงไปนะครับ สวนถิ่นไทย งามลงไปนะครับอ่ามันก็จะ น่าจะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาปรับแต่งในตัวของ ตัวมงกุฎให้ดูเป็นมงกุฎให้มีความเป็น ให้ดูมีความเป็นมงกุฎมากยิ่งขึ้น ผมเลือกใช้สีเทากับขาวนะครับผมอยากจะให้มันดูเบาๆบางๆดู มีความรู้สึกแบบรีแลกซ์รีแลกซ์เอ้ยมาทานข้าวนะมาที่สวนเรานะเอ่อในสวนเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ มีอาหารมีต้นไม้มีเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เป็นลักษณะของชิลๆผมก็เลยอยากจะใช้สีสันให้มันเบาๆบางๆไว้ก่อน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือมันจะมีความเป็นเออมันดูอาจจะดูเป็นมงกุฎเป็นไม่เป็นมงกุฎเป็นอะไรก็ได้ผมอยากจะให้มันออกเป็นลักษณะของเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ใช้ชื่อคำว่าสวนหินไทยงามทีนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าถ้าเราเอาโลโก้นี้ไปใส่ในผลิตภัณฑ์แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในในส่วนของงานทำเรื่องของสีเนี่ยผมก็พยายามจะคุมโทนสีเนี่ยให้มันอยู่ในเรื่องของสีขาวกับสีเทาเข้มนะไม่ใช่เทาอ่อน ไม่งั้นถ้าเทาอ่อนเนี่ยมันจะมองไม่เห็นมันจะซีดไปอยากให้มันดูสะอาดสะอาดนะครับอันนี้จะเป็นเมนู เอ่ออันนี้จะเป็น คิว อาร์ code สำหรับสแกนสั่งอาหารคือสแกนปุ๊บก็สามารถสั่งอาหารได้เลย หรือถ้าหากว่าวันไหนเรามีเมนูพิเศษอย่างวันนี้มีผัดไทยเราก็สามารถเอาโลโก้เนี้ยแล้วก็ artwork โดยคุมโทนสีประมาณนี้ให้เป็นเรื่องของความสะอาดขาวๆโล่งๆอ่ะอย่างเนี้ยวันนี้มีผัดไทย เพราะว่าทางสวนของลูกค้าเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าอ่าเขาอาจจะมีวัตถุดิบที่มันเพิ่งออกผลออกมาในช่วงระหว่างฤดูร้อนฤดูฝนที่มันมีผลผลิตออกมาในในสวนเนี่ยแล้วเขาก็มาปรุงเป็นอาหารให้เรากิน มันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น season season ได้แล้วก็ออกมาเป็นแคมเปญของอาหารต่างๆ ชนิดต่างๆได้ สามารถเอาไปทำกับเมนูพวกเครื่องดื่มได้สำหรับเอาไว้โพสต์ใน Facebook หรือเป็น Line หรือเป็นสื่อโซเชียลว่าเราเอ้ยมีการรีวิวจากลูกค้า เราก็เอาโลโก้นี้ไปใช้ในงานต่างๆ แบบนี้ได้เหมือนกัน หรือบางทีเราอาจจะจับคู่นะครับ ก็คือจับคู่ทำเป็นอ่าเหมือนกับเป็นแคมเปญพิเศษที่จะจัดแบบว่าเอ้ยเอาคำเอาอาหารมาคู่กับเครื่องดื่มแล้วก็จัดเป็นคู่แล้วเพื่อจะทำเอ่อเพื่อที่จะทำเป็นแคมเปญทางการตลาด แล้วก็เอาโพสต์ไปใน Facebook แล้วก็ทำเรื่องของการ Delivery อาจจะมีเรื่องของฟรี Delivery อะไรแบบนี้ครับ อย่างนี้บางทีเราก็อาจจะเอ่อมีอาหารมีขนมที่มันพิเศษออกขึ้นมาอย่างตอนเนี้ยทางในสวนของในสวนในส่วนของสวนที่ไทยงามเนี่ยก็อาจจะมีกล้วยที่เพิ่งออกผลทีนี้ทางสวนเนี่ยก็เอากล้วยเนี้ยมาทำเป็นมาทำเป็นวัตถุดิบเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นอาหารอีกชนิดขึ้นมาก็คือบานอฟฟี่แล้วก็เอาโลโก้แล้วก็ artwork ต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในการที่จะออกออกลายผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีการสื่อสารกับโลกโซเชียลว่าเอ้ยเรามีการมีการผลิตสินค้าผลิตของผลิตอาหารผลิตเครื่องดื่มออกมาไว้ให้บริการจะไปเที่ยวที่สวนก็ได้หรือจะจะคอยติดตามเราทางเพจก็ได้ว่าเออในสวนเรามีอะไรบ้างมีจริงๆในสวนรู้สึกว่าจะมีต้นไม้มีสัตว์เลี้ยงมีอาหารมีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายนอกจากนี้พอเวลาเราได้โลโก้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาโลโก้นี้ไปทำอย่างอื่นได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามนะครับแล้วก็คลิปหน้าถ้าอยากให้ผมเนี่ยออกแบบโลโก้อะไรลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองออกแบบให้ดูขอบคุณมากครับ